เอา อืม นี่แล้ว
เด้อพี่น้องแซ่บๆนำกัน
มาแซ่บๆกัน
เครื่องห่างพี่ นำกันเดี๋ยว ตกตุ้มตรงนี้
อืมใส่ ใส่ถุงไว้พี่น้องกินข้างหลังเอา จานพี่น้องไม่เห็นใส่ตัน โอ้ยแสบขนาดพี่น้อง
ลบมา
ใส่ตัน ใส่ตันเท่งของใหม่
อืมพัก
มาถ่ายคลิปเทิงต้นไม้พี่น้องเอ้ยพี่น้อง บ่มีหม่องนั่งพี่น้องเลยขึ้นเทิงกงไม้พี่น้อง บรรยากาศพี่น้องโอ้ยสูง สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ พอนี่แหละก็เบาเราพี่น้อง มื้อนี้เบาเราสิมาถ่ายคลิป ถ่ายคลิปกินไส้ตันหมูพี่น้อง แต่ว่าแต่ว่ามามา บอนบ่เคยมาพี่น้องก็เลยบ่มีหม่องนั่งพี่น้อง ขึ้นนั่งหางเลยพี่น้องนี่ มองเขานั่งยิ่งปลาพี่น้อง แต่ว่าเว้าแล้วสี สีถ่ายคลิปพี่น้องสีถ่ายแบบ นั่งกินอยู่เทิงหางเลยพี่น้อง แล้วไปหาเสือกมัดกล่องมันพี่น้อง นี่บรรยากาศพี่น้องโมเป็นเป็นโมใหญ่เลยพี่น้อง แต่ว่าเว้าแล้วนี่อยู่เทิงมามาสองคนมื้อนี้พี่น้อง แต่ว่าผู้หนึงเพิ่นไปเพิ่นไปเอาเสือกฟางเนาะ เอาเสือกฟางมามัดกล่องพี่น้องสิจับกล่องใจจังซี่เลยพี่น้องแต่ก็สิถือ ถือใส่ตันหมูพี่น้อง แล้วก็สิกินโซ่พี่น้องเลยเอาถ้าที่ตามรับชมพี่น้องแป๊บหนึ่ง สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องอีกรอบมื้อนี้ พา
สิเกียมอุปกรณ์
พาพี่น้องมากินใส่หมูพี่น้องมาบอลบ่เคยมาคือว่าแหละพี่น้องบ่มีหม่องนั่ง ก็เลยเห็นห่างเขาพี่น้องห่างอย่างนี้คนยิงป่า เอาเดี๋ยว เอา เอา
เบิดมือบ่ได้กินเลย
จะได้ถือเนี่ยนี่เอาพี่น้องมาสองคนมื้อนี้
โอ้บ่ทันได้หั่นซ้ำ
บ่หันเลยใส่อย่างสีเลย
เอาเบิดเด้อบ่เจียว
อ่ะหมดเลย
เห็นอยู่
สิได้ถือเอาพี่น้อง <laughs> นั่งอยู่เทิงหางเลยวันนี้เอาจังสิเด้ เอา
ใส่เจียวก่อน
สิเอาเจียว ก็หูหน่อยเนี่ย ตัดอีก ใส่ใส่ตั้นมาพี่น้องต้มใส่ตั้น
ยามตกกูไม่บ่พูด บ่ได้บ่
มาเลยมาเลย เออพอละ โอ้เจียวพี่น้อง คักขนาดว่า มันได้มานะพี่น้องเลย
พักเอาดิ ใส่เทิงเลยบ่พัก
เดี๋ยวเดี๋ยวฟัง
ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน
โอ้พี่น้องเนี่ย โอ้วิดีโอตัวนี้
อยู่ห่างนำบ่โอ้ยบ่วงตกบ่
คักแล้ว ตัวกับเป็นยัง เอามีสลัดพี่น้อง ผักนี่ สิซื้อสิเลยพี่น้อง
จวดเลย
เอา จำพี่น้องนี่ ใส่ตันอยู่เทิงกงไม้พี่น้องอยู่เทิงหางมาเนี่ย เอา จุดยอดพี่น้อง อืม มาแสบๆเหมือนกันพี่น้องอยู่เทิงกงไม้ มา
สวัสดีพี่น้อง
มาครับ
ตกใหม่ถือผม
ใส่ตันงามๆนี่พี่น้องโอ้ยเทิงกงไม้พี่น้องยานตุกกับพวกกันเอาถือซอยกันนะเฮา
แม่ เอา
เอาพี่น้องถือซอยกัน
คำแรกจูบแตงก่อน
ยานตกกับพอกันพี่น้องเจียวซีพุทธโอ้ยเทิงกงไม้
อืม
เอา อืม ผมไม่โตก็ได้ขึ้นกินทั้งหางเลยพี่น้อง พาเข้ากับที่มีหมักแตงแล้วก็ซัลแน่แล้วก็สลัด หมักทั่วหมักแตงพี่น้องประมาณนี้แหละ
เด้อพี่น้องแซ่บๆนำกัน
มาแสบๆกัน
เครื่องห่างพี่
มาเลยบ่มีบ่มีโตเนาะหยางมา มาถ่ายเอาหยอดวิวพี่น้องบอใหญ่พี่น้องมึง
คัก
มาพี่น้องอุ้ยแสบๆพี่น้อง
พวกใหญ่ๆว่าใส่
เอาเปลี่ยนกระจับเฮาเปลี่ยนกระจับ
จับมันกันเดี๋ยว
<laughs>
ตกตุ่มตรงนี้
อืมใส่ ใส่สงไหวพี่น้องกินข้างหลังเอา จานพี่น้องไม่เห็นใส่ตัน จับไปเบิ่งข้าวหน่อยไอ้ความในของมันได้กินนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องผู้เพิ่นเขามารับชมใหม่ เราเราขึ้นมาสูงซะเหลือเกินมื้อนี้
ไม่หนามอ่ะ
นำก็บ่แล้วมากินพี่น้อง
มันก็ยาก พื้นที่มันบ่ คัก
ห่างเขาเจ้าเฮ็ดไม่ไม่ซ้ำอันเท่านั้น
พื้นที่ พื้นที่มันคักอยู่เราบ่มีหม้องนั่ง
เออ
เราบ่มีหม้องบังของ
นั่งนั่งกับนั่งบ่คักๆเด้อพี่น้องเพราะว่า บ่เราขาจังว่ายานตกพี่น้อง ก็ได้ว่าทายมันได้มาล่ะ
กอดกงไม้ไว้อย่า เอ้า
อืม โอ้จับเลย อืม
โอ้บรรยากาศเย็นๆว่ะ
ลมมาอีกพี่น้อง ยังคักบ่ว่านี่ลมก็มาอีก
ใหญ่คักบ่บ่ แท้
สุดแซ่บเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ พักเข้าใส่ตาดบ่ได้ตาดเอามาหน่อยพดแล้วก็มันก็จับยาก
ยับยากได้
ดันด้วยมือพวกกัน
คำตก
ใส่ตันไหนมาหนึ่งกิโลเลยพี่น้อง โอ้ยแสบขนาดพี่น้อง
อ้อ ลมอ่ะ
ใส่ตัน <laughs> ใส่ตันเท่งของใหม่
อืม อืมพัก
ทั้งแสบทั้งยานตก
พัก เออ เรื่องบ่หรอก
หืม
จับไปเลย
โอ้ย
ก็ก็
ผมก็ตายแล้ว
อืม ครับแล้ว
กูเป็นหยัง
กินยากเป็นจังซี่แล้วกินยากหลาย
<laughs> บ่เป็นหยัง
ไม่มีหม้องกิน
พื้นที่มันหน่อย อืม อืมปวดมือเลยวะ
อืมเดี๋ยว เอาถือให้
อืม เพียงกระจับเขาก็จะบ่มันขม ความ
อย่าเหยียบแห้งเลย ลงตั้งถ้วยเจียวมันแนวเลย กันไปคลิปต่อไปมันตกลงใหม่เด้อ
<laughs> โอ้พี่น้องเนี่ย ห่วงใหญ่ๆเลยพี่น้อง
จวดเลยห้องใหญ่
เบาเราสิบ่เบิ่ง
เขาไปใกล้พี่น้องเบิ่งแก้วเลย
ใส่เข้าใกล้ๆเอา
จานที่ตกลงใหม่เอา
เอาจำจังสีเลยพี่น้อง ห่วงใหญ่ๆเบาเราบ่ซอยเลย มันบ่สะใจอะนะ
คำโต้มเหรอ
อืม
คักหลาย หาไม่หน่วยเดียว
หืม
หามาหน่วยเดียว
อืมมันบ่สองเหรอ นั่นบ่ เอาละ
สองเซว เกี่ยวตับบ่หาเกี่ยวตับ เฮ็ดบ่หาเกี่ยวตับให้เบิ่งจับก่อน
เอาโซ่พี่โซ่น้องแซ่บ
ตกลงใหม่ไว้จับก่อน
เอาแจ่วซีฟู้ดเผ็ดๆเนี่ย อืมใส่พันมะขามเนี่ย
แซ่บคมลำเลยใส่กับคมหาคม
ตัวพักเขาก็หอยใส่ถุงเอา อืมร่มอยู่พี่น้อง อยู่ทั้งหางร่มอยู่
บรรยากาศมันไหนเนาะ ลมเย็น
คลิปนี้เพื่อพี่เพื่อน้องพี่น้อง แต่ว่านั่งอาจจะบ่คักแต่ว่าบรรยากาศไหลพี่น้องบรรยากาศสิ
เห็นวิวแคมบ่เห็นบ่
อืม เฮาว่าเฮาอยู่สูง ฮะ
เจียวลายอยู่ เอาเสียพังออกให้น้ำรังมันเบาเลยมันถือง่ายแล้วมันเอาจับไหม
เอา
ใส่ตัน
สุตันพันพักสลัด
อืม
ซีฟู้ดทั้งเผ็ดทั้งสมพี่น้อง อืม
กดงาใหม่ไว้ย่านตกไว้พี่น้องเอ้ย
<laughs> เบาเราปีนไปปีนมาอยู่ยันยันตกพี่น้อง
ลมแห้งเลย
เพราะว่ายื่นท่าเก่าก็มันก็ปวดขาพี่น้อง
เอาจวดบ่เราจับให้
เอา ตรวจน้ำกันนี่แล้ว
จวดน้ำกันแล้วเปลี่ยนกันจวด เปลี่ยนกันจูยันโต๊ะคงไหม
<laughs> เอา
นี่มีดมีอยู่ เอาบ่ มาหันกันไหนเนาะจวดบ่นะ
บ่ บ่บ่สงสัยมิ
เออ คักแท้ ขออนุญาต
อืม
ขออนุญาตปาดเด้อ โอ้หลบ
น้ำกุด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 ด้วยพี่น้อง
มาพี่น้องมา
มาเด้อมาแสบๆมากันพี่น้องเรื่องห่าง ห่างยิงปลาเขาเจ้า เขาเจ้าเฮ็ดยิงปลา โทรศัพท์ก็อาอาจสิยังใส่ยังคอแน่พี่น้อง
ลมแห้งหลาย
มัดกับบ่มาตรฐานมาให้พี่น้อง จะแม่นกล่องจะแม่นคนเนี่ยพี่น้องสิล่วงลง อืมลม เอาแซ่บๆคือเก่าล่ะพี่น้องอยู่ไสก็ดี
หน่อยลุกเลย
เออยัง
ต้อง เอาเป็นหน้า
โอ้โห
เจ็ดปีครับ
โอ้ยแสบเสยพี่น้องแสบเสย จังใหม่เนี่ย เอาเฮ็ดเถอะ
ถึง
เอาเอาอยู่คนนะครับ
เอาเลย
เอา อืมความความ อืมจำปากจำคำของเรา
เออ แซ่บป่ะ กินทั้งต้นใหม่นั่นแซ่บป่ะ
อืม
ต่างต่างเลย
เอาไปน้องครับสุดท้าย อืม
โอ้ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
จิ้มเรียบร้อย
จะได้น้ำจิ้ม เทถุง เทจิ้มนี่แล้ว
อืมคมแสบพี่น้องจนเบิดพี่น้อง สีแต่ว่ามันหน่อยโผดพี่น้อง เอาก็ เอาพี่น้องมักกันไลค์ถือใจกะ แซ่ให้เบาเราหน่อยเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์บ่ว่าทาง YouTube ทางแฟนเพจ แอป TikTok บ่าวเหลา Channel พิมพ์เข้าไปเลยพี่น้อง สิมีคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งคู่ทุกอาทิตย์ก็ว่าได้พี่น้องเอา เบาเราก็สิลาไปก่อนพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับเบิร์ดลงไปแล้วพี่น้องแสบไร มาครับเบาท่อนคือเก่าพี่น้องเอา ลาพี่น้องไปก่อนพี่น้องสวัสดีพี่น้องเอาสวัสดีมื้อเดียวกันแล้ว
สวัสดีครับ ฝากติดตามช่อง YouTube บ่าวเหลานี่ด้วยครับ
เอาบ๊ายบาย